ดูเด็กชายฌอนที่ทำอะไร ฌอนทำอะไรครับ
ฉันกำลังวาดรูป
รูปอะไรครับเนี่ย
วรรณคดีไทย
หืมวรรณคดีไทย
ใช่
เขาทำอะไรอยู่กันล่ะครับนาย
จะแต่งตัวไทยอะไรก็มาเลย
อ๋อ แต่งตัวด้วยชุดไทยเหรอครับ
ใช่ แต่งตัวชุดไทย
อืม ตอนนี้กำลังวาดอะไรจ๊ะ
นางเงือก
อือหืออุ้ยแล้วเห็นอะไรนั่นน่ะ จับปลาจะกินปลาน่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ก็ผีเสื้อสมุทรไง
โอ้โห โหดจัง นางในวรรณคดีใช่ไหมครับ
ใช่
สุดยอด ฌอนเก่งมากเลยนะ